สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสศิธรภูดวงจิตค่ะ
ค่ะและดิฉันนางสาวนนภัทรคุ้มสุดนะคะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ความรู้สึกก่อนและหลังที่พวกเขาได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ว่าเขารู้สึกกันอย่างไร
โอเคค่ะความรู้สึกของแต่ละคนนะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วเราก็จะพาทุกคนนะคะไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะเราก็ได้เจอคนแรกที่เราจะได้สัมภาษณ์แล้วนะคะ ก็จะขอให้เพื่อนแนะนำชื่อคณะสาขาที่เรียนอยู่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑาทิพย์แก้วมณีนะคะ เรียนอยู่คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะคะ
ค่ะก็อยากจะถามคำถามแรกเลยนะคะอยากจะถามว่าก่อนที่จะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ตอนนั้นก็รู้สึกแบบว่ามันจะต้องเปลี่ยนไปขนาดไหนจากตอนที่เราเรียนอยู่มัธยมนะคะว่าสังคมมหาลัยมันจะกว้างมากขนาดไหนค่ะ แต่พอได้เข้ามาเรียนจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราก็เรียนแค่ในคณะของตัวเองอะค่ะ
เออ
แล้วความรู้สึกหลังที่ได้มาเรียนล่ะคะ รู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกว่า ไม่อยากเรียนเลยอะค่ะ <laughs> เพราะว่ามันรู้สึกหนักอยู่นะคะในที่เราเรียนเพราะว่าถึงเราจะเรียนหนึ่งวันไม่ได้ครบ8 ชั่วโมงเหมือนตอนที่เราเรียนมัธยม
อืม
แต่หนึ่งคาบหรือสองคาบที่เราเรียนไปมันก็ค่อนข้างดูดพลังเรามากเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอสามคำให้กับคณะสาขาที่เรียนอยู่ตอนนี้ค่ะ
อย่ามาเรียนค่ะขอบคุณค่ะ
อย่ามาเรียน
ก็ขอบคุณนะคะที่ให้พวกเราได้มาสัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เจอเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วนะคะเราก็อยากจะให้เพื่อนแนะนำชื่อคณะสาขาที่เรียนอยู่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุลต้านะคะ ตอนนี้เรียนอยู่สาขาภาษาอังกฤษค่ะ คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
ค่ะก็อยากจะสัมภาษณ์เพื่อนนะคะว่าก่อนที่จะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ความรู้สึกก่อนที่จะเข้าเรียนมหาลัยเนี่ยรู้สึกกลัวค่ะ เพราะว่ามหาลัยเป็นสังคมที่กว้างกว่าตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนค่ะ กลัวว่าจะไม่มีเพื่อน กลัวว่าจะเรียนไม่ได้ กลัวว่าจะเข้ามาเรียนในสาขาที่เรียนแล้วจะไม่ชอบ แล้วจะย้ายไม่ได้เลยค่ะ แต่พอหลังเข้ามารู้สึกว่าสังคมมหาลัยมันกว้างกว่าโรงเรียนก็จริง แต่ว่าเราก็มีเพื่อนค่ะ แล้วก็ถ้าเราไม่ชอบวิชาไหนหรือไม่ชอบสาขาที่เรียนอยู่เราก็สามารถย้ายได้ถ้าเราตั้งใจที่จะย้ายแล้วก็อยากย้ายจริงๆค่ะ แต่ก็ต้องมีเหตุผลด้วยนะคะว่าย้ายเพราะว่าอะไร ค่ะ
ค่ะก็ขอสามคำให้กับคณะและสาขาที่เรียนหน่อยค่ะ
ยากมากอะ
ยากมากอะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ให้เราได้สัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนหลังที่ได้เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็จะขอให้เพื่อนแนะนำชื่อคณะสาขาที่เรียนอยู่ตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับชื่อกายนะครับเรียนคณะศึกษาศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษครับ
ค่ะก็อยากจะขอสัมภาษณ์กายนะคะว่าก่อนที่จะเข้ามาเรียนในมหาลัยแห่งเนี้ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นฮะไม่เคยมาเรียนมหาลัยมาก่อนนะครับก็ วาดฝันไว้เยอะครับว่ามหาลัยจะเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็เรื่องเรียนเรื่องอะไรทั้งปกติก็จะอยู่กับที่บ้าน ก็ที่บ้านอาจจะบังคับนู่นนี่แต่เรามาอยู่คนเดียวเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับก็ อาจจะ คิดมากนิดหน่อยครับแต่ก็
อืม
ผ่านมาได้ครับ
แล้วหลังจากที่เรียนมหาลัยอะคะเป็นยังไง
พอหลังจากได้เรียนนะครับก็รู้ว่าเราควรจะทำตัวยังไงนะครับก็เหมือน ทำให้เราโตขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าเรามาอยู่ตัวคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวครับแล้วก็ ต้องดูแลตัวเอง นะครับแล้วก็แบบไม่มีใครมาคอยบอกคอยสอนเราตลอดเวลาครับเราก็ต้อง จัดการตัวเองให้ได้ ก็ หลังเรียนมาก็รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นบ้างครับ ก็โอเคประมาณนี้ครับ
ค่ะก็อยากจะขอสามคำให้กับคณะและสาขาที่เรียนอยู่ตอนนี้หน่อยค่ะ
รักนะครับ
รักนะครับโอเคค่ะ
ใช่ ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณเพื่อนที่ให้เราสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนหลังที่ได้เข้ามาเรียนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะแล้วก็จะนำคำติชมไปปรับแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นไปมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ